สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้หนิงไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับ
นิลิน
มากับนิลินนะคะ สุดที่รักเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้มีเรื่องดีๆมาเล่าให้แม่ๆหลายๆท่านฟังนะคะ เมื่อก่อนหนิงเองเนี่ยก็เป็นกังวลกับน้องนิลินนะคะ ในเรื่องของสมาธิสั้นแล้วก็สายตาเสียเพราะเด็กๆส่วนใหญ่จะชอบติด
มือถือ
แล้วก็ iPad ด้วยนะคะ แต่วันนี้หมดกังวลแล้วค่ะ เพราะหนิงมีตัวช่วยด้วยนี่เลยค่ะ นี่ Auswelllife นะคะ ดี เอช เอ ซึ่งบอกเลยค่ะว่าทานง่ายมาก อร่อยไหมคะ อร่อยมากด้วยใช่ไหมคะ ซึ่งตัวนี้นะคะกระปุกเดียวจบเลยค่ะ Auswelllife DHA นะคะ บำรุงทั้งจอประสาทตา เพิ่มสมาธิความจำบำรุงสมอง และที่สำคัญนะคะ เพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะ ตัวนี้บอกเลยค่ะว่าไม่พูดมากนะคะ หนิงซื้อมาให้นิรินรับประทาน ความจำของน้องนิรินดีขึ้นมาก นิรินเป็นคนท่องบทเป๊ะไหมคะ เป๊ะมากเลยใช่ไหมคะ จนใครๆก็ถามว่า เอ๊ะ หนิงเลี้ยงลูกยังไงคะ ถึงได้ฉลาดแบบนี้ ถ้าอยากที่จะให้ลูกๆฉลาดเหมือนน้องนิรินนะคะ ไปหาซื้อมาทานเลย